ว่าเดี๋ยวใส่ไปก่อนแต่เดี๋ยวให้หมอกระซิบเบนว่ามิกต้องปฏิบัติด้วยเอออะไรอย่างนี้แต่ใส่ไปแล้วเรียบร้อย
อ่า
แล้วนาทีที่ที่พี่เป็นบอกว่าอยากมีอีกนี่ใจชื้นเลยไหมคะ
ใจชื้นใจชื้นแต่พอมานั่งคิดเองสองคนแรกปฏิบัติเองก็ได้เป็นผู้หญิงไงแล้วเปรมอยากได้น้องชายตอนนี้มันต้องเป็นแกมโกงแล้วว่าทำยังไงให้เราก็ได้รับผลประโยชน์ด้วย
อ๋อ
เออซึ่งเรามีซึ่งเรามีสูตร
ซึ่งเรามีสูตร
คือยืนยันว่ายังไงก็จะต้องเป็นกระบวนการปฏิบัติเองไปด้วยในนั้นในขั้นตอนนั้นต้องด้วย
ใช่ แอบแฝงเรียกว่าเป็นการปฏิบัติของตัวเองแบบแอบแฝงทั้งๆที่ไข่มีอยู่แล้ว
อันนี้เธออยากมีลูกหรือเธออยากมี
เออ
something กับนี้
อยากมี something กับเขา
ปรึกษาปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลก่อน
อ่ะมันเกิดยังไงขึ้นทำไม
เดี๋ยวไม่ใช่มิกปรึกษาหนูแหละต้องไปปรึกษา
นึกว่าเราเก่งเพราะเห็นโกศินทร์บอกว่าจะยกเราเป็นเป็นคร
เออ
อ๋อเป็น
แล้วเป็นกู
ู
ครู
รู
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
มัน
เรามีสูตรเด็ด
มันมีสูตรเด็ด
อ่ะสูตรยังไง
สูตรเด็ดคือที่ผู้หลักผู้ใหญ่เคยให้ผมมาแล้วผมจำมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็สอนน้องๆทุกคนที่อยากจะมีลูกผู้ชาย
ว่า
ก็คือซ้ายห้าขวาเจ็ดตรงสิบเอ็ดเสยสอง
เออ
แต่เราได้ลูกผู้หญิงมาสองคน
อ่ะแต่ทำอย่างนั้นอ่ะได้ลูกสาวมาสอง
หรือต้องสลับสูตร
พูดไปงั้นน่ะ
หรือ เออ มันอาจจะไม่ครบสูตร
เออพี่ก็บอกว่าถ้าเขาได้ก็จะเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาพันเลย
อะไรนะ
เออ
อะไรนะ
ได้
จริงๆเขาได้ทำไหมสูตรเขาได้ทำเป็น
ฮะ
ทำไหมไม่รู้อ่ะ
ตอนนั้นเหรอ
มันเป็นอารมณ์เนาะ
ถือว่าฟุกก็ก้มหน้าก้มตาไปไม่ยั้งแล้วตอนนั้นอ่ะ
แต่โกศินทร์เขายึดเอาไปใช้จริงๆแล้วเขา
เออ
โกศินเอาไปใช้จริงๆจดเลยแล้วโทรมาถามซ้ำด้วยพ่อพ่อพ่อเจ็ดห้าห้าอะไรไม่ใช่ซ้ายห้าขวาเจ็ดอันนี้ต้องมานั่งบอกใหม่แล้ว
ท่องเขาจดเขาจดเลยเขาจดสูตรนั้นไว้เลย
เออ
อะไรนะจะเอาผ้าอะไรมาผูกนะ
ผ้าผ้าสามสี
ผ้าสามสีผ้าสามสีเจ็ดสีถ้าได้ถ้าได้จริงๆอ่ะ
ผ้าสามสี่มาผูกเลย ใช่
ได้จริงๆ
ดี นี่ดีไม่ไปสอนมันนะเพราะว่ามีมีคล้ายๆกับซินแสคนหนึ่งบอกถ้าอยากได้ลูกชายอ่ะให้ห้อยขวาน
ไอ้โก โกเอ้ย
เดี๋ยวมันทำตาม
ให้ห้อยขวา
เออ
ให้ห้อยขวาน
อ่ะ
เราก็บอกผมไม่กล้าครับเดี๋ยวมันบาด
อ่ะจริงจริงจริงๆทำไมคุณแม่ถึงไม่ใจอ่อนให้คุณพ่อ
เอ่อ อะไรนะ
ปฏิบัติการเอง
นี่เดี๋ยวนะ
รับเขาเยอะ
เราสามารถพูดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา
ทำไมทำไม อ่ะได้ได้ทำไมพี่พี่เบนเบนถึงไม่ใจอ่อนให้เขาแบบว่าปฏิบัติการเอง
อะไรนะ
ลูกนอนค้าง
เอออันนี้เป็นคำถามที่ดี
ไม่ว่างไม่ว่างเพราะว่าใช่เวลานอนอ่ะลูกนอนสามคน
เอ
อ่
อ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
า
มันไม่ได้
อืม
เออมันไม่สะดวก
อืม
ยกไม่ได้เลย
อุ้ย เขามีลูกนะ คนมีลูกมีลูก
ประสบการณ์ตรง
ขยับแล้วมันรู้ตัว
อ่า
เออพอขยับแล้วมัน
เออ
คือถ้าคนเรามันตั้งใจอ่ะมันทำได้ใช่
แบบ
อ่ะแล้ว
ไหมกี้
บ้าน
เออถ้าคนเรามันตั้งใจอ่ะ
อ่ะบ้านใหม่บ้านใหม่มีลูกมีห้องลูกแล้ว
มีห้องลูกแล้ว
อ่ะก็หลังจากนั้น
ก็ต่อไปนี้คงต้องมีการล็อกประตูเกิดขึ้น
เออ
เออ
ไง
เคาะก็
ไม่เคยล็อกประตู
รอไปอะไรอย่างนี้
เอออ่ะเราเกลี้ยกล่อมผ่านสื่อไหมคะ
เฮ้ย
อย่าใช้คำว่าเกลี้ยกล่อมใช้คำว่า กราบขอร้อง
คือพี่มิกอยากมีจริงๆใช่ไหม
ฮะ
อยากมีจริงๆใช่ไหม
พี่วิกอยากมี
ลูกลูก
อยากมี something
อยากมีสามีมากกว่า
เออ
ไม่ได้อยากมีคน
เรียก
แต่ลูกก็จริงๆก็ลึกๆก็อยากจะมีแต่ถ้าแต่ก็อย่างที่เบนซ์บอกว่าถ้าเกิดมันมีอะไร
อ๋อ
ใช้ตังค์เยอะเอ้า
ที่มันแบบ มันมั่นคงกว่านี้สำหรับการงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่น่าจะเป็นไปได้สูงแต่ที่คือคำถามว่าหนูยังอุ้มท้องได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่านี่ผ่าคลอดสามครั้งไง
เออ
ใช
อ่า
เอ่ อ
ไม่น่าได้แล้วแหละ
งั้นก็ ไม่เอาไม่อยากมีเมียน้อย
เฮ้ย
อุ้ยยังไงอ่ะ
เดี๋ยวซื้อตุ๊กตายางหน้าแบบนี้ให้ หน้าแบบนี้
เออ
เดี๋ยวจะหุยทำไมใจร้ายปะเนี่ยให้ตุ๊กตายางหน้าเหมือนเขาจะบ้าเหรอ
เอาหน้านี้เลยนะ
โอ้โหใจร้ายมาก ครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปขอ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งจะมีมีใหม่ซ้ายห้าขวาเจ็ด
จริงวันนั้นโก